ก็ ถอดเสื้อนี่ได้บ่นี่
Pancake.
เสื้อนี่ได้บ่ กราบสวัสดีครับมาพบกับเตยซอย สี่สิบห้า อีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ มาเร็วเคลมเร็ว ฟ้าวไปฟ้าวกิน อ่าอันนี้ก็คือ ปอเปี๊ยะเนาะอ่าเราจะมากินปอเปี๊ยะกันอ่าเออ ฟ้าวฟ้าว memory สิสิเต็มแล้ว
What? What the fuck?
ถ้าเฮ็ดถ้า ถ้าเฮ็ดยาวหลายนี่ก็คือ เออเลยแน่นอนโทรศัพท์ผม ฟ้าวกินฟ้าวไปโอเค พอแดก <laughs> น่าเสื้อ บริษัทก็ยังอ่ายังยังบ่เปลี่ยนเลยเนี่ย ฟ้าวกินฟ้าวไปยังมา มาจัดเลย ก็คือบ่ต้องไปซื้ออะไรมากมายบ่บ่ต้อง ซื้อผมว่าอันนี้เขาแถมให้เนาะผักก็แถมให้บ่ต้องซื้ออะไรมากมายดอก ปอเปี๊ยะเนาะเขาเรียกว่าปอเปี๊ยะเนาะเออ แต่ ไขมันก็ มาน้ำจิ้ม ฟอกินฟอไป memory สิเต็มแล้ว อื้อหือ น้ำจิ้มหวานโพดวะ ก็เลยฟอกินฟอไปมา กรอบๆเลยวะ อืม ต้องเสียง What? มีตัวนี้แหละผักก็ให้มาตัวนี้โอ้ โหมัน โหมันจะเหลือเท่านี้ ผมกินย่างตามทางแดกมาตามทาง อืม เผื่อคำเลย มาเร็วเค็มเร็ว ก็ไป ความจำโทรศัพท์สิเบิดแล้ว <laughs> อือหือ เพิ่งบอกเลยน่าใส่ต้องกับ ผักกาดผักเกิดไปแล้ว อืม เปอร์เซ็นต์แต่มันหวานในตัวเนี่ยอันนี้ ไม่รู้รสใส่อย่างมันหวานในตัวของมัน ผมกินตามทางมาก อืม ก็ต้องก็คือบ่ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้มันหวานในตัวมันเลย ก็แซ่บไปอย่างเลยล่ะ ย่าง ย่างมาทางกลืนน้ำลายอยู่ อืมก็เลยกินไปซะ ก็จะเบิดซะ อืม หกสิบบาท พูดมาได้หลายนะ ได้ยินมาหลายคนนี้ว่ากินตามทางมาก เข้าใจบ่ได้ ใจนึงก็บอกว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปใจนึงก็เออมันหลายอยู่ กินไปก็ได้ย่างมาเรื่อยๆจนสิเบิด โอ้ หาเอ้ย อื้อหือ ความอ้วนเป็นปราณีใคร อืม อืม ฟังเสียง อือหือ แข็งเผ็ดกรอบอืม
What? What the fuck?
ไม่ ไม่กินอันนี้อ่ะมา เกือบสองปีแล้ว
Wow.
ก็เลยทำไมก็เลยงงอ่ะกินไปทำไม ทำไมมันหวานวะเออ น่าจะหวานกับผักนี่มั้ง อืมอืม คือ คือเราขาวนะ ว่าเทราดเลยว่ะผมว่า อืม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  นี่แหละ สังคมต้องการ มา มาเร็วเค็มเร็วตัวนี้ ก็ ถอดเสื้อนี่ในบ่นี่
Pancake.
เสื้อนี่ในบ่ <coughs> ด้วยฮ้อน ฮ้อนเลย ความต้องกับเปิดเนี่ยย่ามันมี ย่ามันมีเสียง <laughs> เข้ามา ขนาดเสียงรถตัวนี้ยังมีเสียงเลย อืม อื้อหือ อื้อหือ ฟังเสียง สัญญาณ สัญญาณหายไป พักหนึ่ง ผมมาแล้ว ว่าอะไรมันต้องแบบเมียมันสิเบิดยังไง <laughs> ผมไปไล่หลบเอ่อแอปต่างๆที่ผมเอ่อผมโหลดไว้ <laughs> ผมมาแล้วมันต้องเต็มมันต้องผมก็เลยบอกว่าผมฟ้าวไปฟ้าวออกฟ้าวกินฟ้าวหนี มันเต็มแน่นอนมือนี่ โอเค คำเนี่ยพอคำนี้พอเลยพอแล้ว ไม่ให้เต็มอีกตอนนี้คือผมหลบอ่าหลบสองแอปอยู่หลบทีมเลย บ่รู้มันสิเต็มอยู่ว่าฟ้าวกินฟ้าวไปแล้วพอแล้วพอแล้ว ตายแล้ว อืม พอแล้ว เมมเต็มดับไปเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งหลบจากแอปมา สงสารผมเนี่ย แอปเตย ซอยสี่ห้า ขอว่าเพียงเท่านี้ไปก่อน <laughs> ไปลบเมมไปลบความจำไปลบอ่ารูปภาพต่างๆก่อนไป